ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องกระปุยลุยนะครับผม มาพบกับใบงานที่ศูนย์หนึ่งนะครับผม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณนะครับ คำชี้แจงนะครับ ลุงบุญมาเปิดร้านขายไอศกรีมในหมู่บ้าน วันหนึ่ง กุ๊กไก่และกอย่า ซื้อคือนางเอกนะ มาสั่งไอศกรีม ลุงบุญมา เมื่อลุงบุญมาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุงบุญมาจำไม่ได้ว่าใครสั่งอะไรบ้างนะ นักเรียนช่วยกันหาเจ้าของไอศกรีมตามข้อมูลต่อไปนี้ด้วยทีครับ ไอศกรีมของกุ๊ก มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่งนะครับ หยิบกรวยไอศกรีมขึ้นมา สอง ตักไอศกรีมรสสตรอเบอรี่นะครับ ใส่กรวยหนึ่งลูกนะครับ หนึ่งลูกนะครับ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ครับ สาม สี่ โรยด้วยเกล็ดช็อกโกแลตนะเรามาดูกันเลยครับ หนึ่งลูกมันต้องเป็นหนึ่งลูกครับผม ตอบกอไก่ครับผม จบครับ นะของกุ๊กนะครับผม กุ๊กไก่กอไก่ครับผม มันมีไอศกรีมหนึ่งลูกครับนี่ ใช่ไหมครับผม นอกนั้นมีสามลูกมาเลย จริงไหมครับผม อ่าโอเค ถ้าสังเกตแค่นี้ก็ได้ หรือเราอาจจะดูว่าโอ้มันโรยช็อกโกแลตด้วยอะไรก็ได้นะครับผม แต่ถ้ารู้แค่นี้มันก็รู้แล้วครับ มันมีไอศกรีมแค่ สี่ตัวเลือกให้เราเลือกครับผม สองไอศกรีมของกอย่าครับผม กอย่าโอ้ เหมือนนางเอกเรื่องนั้นเลยกอย่าเนี่ย หยิบไอศกรีมนะครับ ตักไอศกรีมรสมะนาวหนึ่งลูกนะมะนาวมีอะไรบ้างนี่ นี่ก็มี นี่ก็มี น่าจะมี น่าจะมะนาวแหละ นี่ก็มี อ้าว สตรอเบอรี่ นี่ก็มี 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 อ่า ใส่ลงไปในถ้วย โอเคครับผม ทีนี้ โรยหน้าด้วยช็อกโกแลต บนไอศกรีมมะนาว ตัวไหนครับผม ตัวนี้ตัดออกครับผม จะเหลือตัวนี้กับตัวนี้ครับผม มะนาวมันจะมี เห็นไหมครับผม โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตครับผม โอเค สี่ ไอศกรีม ตักไอศกรีมช็อกโกแลตไว้ด้านบน ตัวนี้ก็ด้านบน ตัวนี้ก็ด้านบน เหลือสองตัวเลือกครับผม สุดท้าย นำขนมปังปักลงบนไอศกรีม แน่นอนเป็นตัวนี้ครับผม ดังนั้นก็งองัวครับผม โอ้งองูครับผม เรียบร้อยครับผม งานแรกตอนนี้ปากกาแบตหมดนะครับผม ตอนนี้เขาให้เขียนแผนผังนะครับของ การแสดงการตักไอศกรีมของกุ๊กนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม แผนผัง แผนผังของกุ๊กนะครับผม กุ๊กไก่ อ่า แผนผังนะครับผม ก็เขียนลงไปเลยครับผม หนึ่งครับของกุ๊กไก่ หนึ่ง หยิบไอหยิบกรวยไอศกรีมครับ มันไม่มีปากกานะเดี๋ยวผมพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาต่อใหม่ครับผม